สวัสดีครับแฟนคลับช่องเลาะหมอลำเลาะลอมาอัปเดตความน่ารักของลูกพ่อบอยกับลูกสาวแม่แอนฝาแฝดน้องพลอยกับน้องเพชร เช้านี่บอสบอยเพิ่นเดินทางมาแล้วเพิ่นก็มาหาลูกสาวอยู่ขอนแก่นก่อนสิไปทำงานต่อก็มาเล่นอยู่กับลูกสาวพี่น้องโอ้ยเบิ่งไปก็น่ารักอมยิ้มไปเด้ได้เล่นกับลูกสาวความฮักความน่ารักนะครับแล้วก็น้องพลอยน้องเพชรนี่หลังจากที่ออกจากโรงพยาบาลแล้วก็ตอนนี้กำลังน่าฮักเลยพี่น้องกำลังเป็นตาสั่งเป็นตาสั่งเด็กน้อยซ้ำนี่โอ้ยกำลังจำม่ำจำม่ำมีน้ำมีนวลขึ้นเนาะมีแก้มเป็นตาหอมเป็นตากอดพี่น้อง
สวย
อ้ำ
โอ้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  ยืนยืนยืน โอ้สวยจังเลยเอามาให้พ่อเอามาให้พ่อนี่เอามาให้พ่อหน่อย ให้พ่อหน่อยเอา
นี่
ขอบคุณครับเย้ เอานี่เอามานี่เอามานี่เอามาให้พ่อ นี่เอา นี่
แม่เอ้ย
แม่เอ้ยเอามานี่มานี่มานี่เอามาให้พ่อเร็วเอามาให้พ่อเร็ว
ขอบคุณครับ
ขอหน่อย
ขอบคุณครับ
ขอหน่อย
อ่ะเอาไปป้าป้าเร็ว
ขอหน่อยมันจะเอาแหวน ขอหน่อยเอามา
เฮ้
เอานี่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 โอ้เว้ยเอา
<laughs>
เจ็บแม่เอ้ย ป้าป๋า ป้าป๋าเอามาให้พ่อมาให้พ่อหน่อย มาให้พ่อหน่อยขอหน่อยใครจะเอาให้ ใครจะเอาให้พ่อเอามา จริงแต่ว่าจริงแต่ว่าเอา อึ๊บอึ๊บอึ๊บ เจ๊ตบมือแน่ตบมือแน่ ผู้นี่แหน กินยังผมกินไม่ได้ครับกินบดกิน no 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 no
ขั้นเขียวเลย ยำไม่เดียว
แขวกำลัง
เอามาให้ลุงเอามาให้ลุงเร็วเร็ว เอาว่าทั้งนี้ตอนนี้เอาถือทั้งนี้นี่เออ
โอ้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 
เอาไปนะครับ
เอาไปให้ป้าป้าเร็ว
มามามา เอาเพชร
อันนี้บ่ฮีอันนี้บ่มีฮี
อันนี้บ่ฮี มึงแน่
ไม่ใช่สุดอีหยังนั่นแหม
กินนมใครลองเลย
ไม่ใช่สุดอีหยังนั่นแหม
อ่ะยกมือขึ้นลูกยกมือขึ้น ดึง ดึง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  เอาป้อนป้อนก็ลูกเอาป้อนป้อน จึ๊บจึ๊บสนอจับใจ เอามามามาลุกลุกขึ้นมาป้อนน้ำกันเร็ว้
นำหลังไหลกระทบหาดทรายดังตึงตึงกระทบหาดทรายดังตึง
เอาลุกลุกลุกขึ้นมาป้อนอ่ะ โจ๊ะดึงดึงโจ๊ะดึง
ไพเราะสนอเจาะใจ เออ
ย้อนกระบถึงดนตรี
<laughs> กระทบหาดทรายดังจึง
ใต้ดังปอกบอกมานี่มานี่มานี่ อืมอืมอืม อืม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 
กินอย่างเดียว
กินมาได้กินมาได้มามาหอมเนี่ยหอมเนี่ยหอมเนี่ย อืมอืมอืม เอานี่นี่นี่เห็นบ่ฟ้อนแล้วนี่ สายน้ำดังไหลกระทบ
สายน้ำหลั่งไหลกระทบหาดทรายดังจึง
ดังเปาะเปาะกระทบมาใจดังเปาะเปาะ
กระทบหาดทรายดังจัก จัก ไพเราะสนอเจาะใจ เจาะ
เอาเอาเอา เออ ว่าไหน ไอ้สาวเพชรเราก่อน ยกมือขึ้นสูงสูง สูงสูง ตบมือให้ตัวเองหน่อย มาหน่อยเอ้ย
เอาจุ๊บก่อนจุ๊บก่อนถึงให้
<laughs> บ่มีหยังขวางเขาได้บ่มีหยังขวางเขาได้
แค่เดียว
เออ
อืม
อืม พ่อง่วงแล้วง่วงแล้วง่วงแล้ว ตะเลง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 มีลิขสิทธิ์หรือเปล่านี่ มีแท้ไหมบอก
น่าจะมีทุกเพลงอ่ะ เฮ้ย แค่แม่ม
แช่แมมแช่แมมแช่แมม เอาอันรีโมทอยู่ใส่ เออ เออ มันโอ้เอา อุ้ย อุ้ย หายไปใส่แล้ว อันนี้เขาให้ถือแบบนี้ครับผมถือแบบนี้ครับ
ลำระบำชาวเกาะ
ลำระบำชาวเกาะ ไพเราะสนอจับใจ หึ หึหึใส่ละ ใส่ละ ใส่
สายน้ำหลั่งไหล
อย่างกว่าย้ายผ้าห้องเพลงอย่างก่อนจับปูดำขยำปูนา
กระทบ
จับปูมาฟ้าปูทะเลจับปูดำขยำปูนาเดี๋ยวมาแรงพอไปน้ำพอ ใครสวยยกมือขึ้นนี่ใครสวยยกมือขึ้น
ใครสวยยกมือขึ้น
ใครสวยใครสวย
ใครจะกินยายกมือขึ้น
มา
เป็นใดพี่น้องเบิ่งแล้วเป็นตาฮักเป็นตาสั่งบ่โอ้ยนะครับแฟนคลับหลายคนก็ถ่าเบิ่งรอเบิ่งนี่ล่ะความน่ารักแต่ละมือของน้องพลอยน้องเพชรกับพ่อบอยนะครับเดี๋ยวอีกจักหน่อยนะครับก็สิได้ลงกรุงเทพว่ามีโปรแกรมที่สิได้ลงกรุงเทพอยู่สำหรับน้องพลอยกับน้องเพชรนะครับเราก็คงสิได้เจอกับมาม่ามาม่านะครับเจอกับมามีที่ <laughs> นะครับกับซอแอนเอาแฟนคลับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวสิหาความน่ารักนะครับมาฝากมาเว้ามาจากกันคอมเมนต์เข้ามาพี่น้องถืออกถือใจบ่